ร้อยสามสิบก็ได้
โอ้ได้ก็ได้
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
ฮ่าน้องคนนู้นทำอะไรอะไรเนี่ย
ร้อย
คุณลมแล้วเหรอ
ทีนะ
โอ้
Sorry ass D J.
อยู่ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าพี่กุ้ง
กูกับร้อยห้า
ใช่วันนี้ตัวนี้มีเจ้าของเลยไหมพี่กุ้ง
มีแล้ว
ผมไหมพี่กุ้ง
อันนี้มันลงให้ เอฟ ซี
ใช่ตัวนี้เป็นว่าวงเดือนสูตรอะไรพี่กุ้ง
สุดปาลาเฮ
ไอตัวนี้มันกี่เซนครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
อืม
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยร้อยสามสิบก็ได้
โอ้ได้ก็ได้
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
ฮ่าน้องคนนู้นทำอะไรอะไรเนี่ย
ร้อย
คุณลมแล้วเหรอ
ทีนะ
โอ้ขึ้นดีติดลมดี
จังหวะเหรอ
เลยหัวก่อน
โอ้ยหนักโอ้ยเลยตัวนี้
มันพึ่งสุดยอดเลย
เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเหลาทุกคนตัวนู้นมันขึ้นติดลมไปแล้วโอ้โหขึ้นดีมากอ่ะใส่แอ่งปลอมๆเลยเนาะ
อืม
อืม
ขึ้นดีแค่ไหน
แล้วก็แอ่งกระดังกันนะ
ได้
มาดูของว่าพี่กุ้งติดแอ่งด้วยตัวนี้
มาดู ติดเองด้วย
มาดูกันว่าจะขึ้นรวยสักแค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามมาเลย
กด subscribe
เดี๋ยวเมียใส่นี่เลยไม่ต้องหักอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องหัก
โอเคมา
อันนี้ของใครนะ
กองพี่กุ้ง
ของพี่กุ้งทำให้น้องบ่าวหลานลุง
อ่
อา
ทิน
า
ตัว
ตัวนี้ ไม่มีใครขอได้แล้วนะครับเพราะเป็นของผมแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่เองยังอยู่ในบ้าน
ตัวนี้ไหมที่ลงทินบอกว่าพี่กุ้งทำให้ตัว ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้นู้นไอ้นู้นทำมาให้แล้วมันกดใช่ไหม
ใช่
ไอ้นุ้ยตัวนั้นกันใช่ไหม
ไอ้นู้นคนละตัว
ไอ้นุ้ยคนละตัวกันแต่เหงื่อแตกแล้วนี่
ว้า ลงทินเล่ากับเรา
อ๋อที่ลุงกินมันเม้นใช่ไหม
ใช่
ตัวยังไม่ทำดี
พาไปพี่กุ้ง
ที่ลุงกินเม้นอ่ะ
ไป
ไอ้ยาติดลมบนแล้ว
นี่น้องบ่าวติดลมบนแล้วของน้องบ่าวมาดูของบังเอียดเราโอ้คุณโรยตัวนั้นนะบอกเลยวะ
เออร้อยจริงสองมือนี้
เนาะโอ้โรยตากล้องนี้ อ๋อนู้นก็ไปตากหลังเราตัวนู้น เอาคอยดูคลิปมาเราพี่กุ้ง ไปพี่กุ้งพาไปประตูสองพี่กุ้ง โอ้วันนี้ลมดีว่าวหลายตัวทุกคนดู ตุลาของบังเฮสโฮ ชูไหมเขาดูดิว่าขึ้นหรือไม่ของเขา
มันจะขึ้นเป็นว่ามันล้มหรือเปล่า
แล้วว่าวนกสุดบังเอียดหลานลงดินเล่นอยู่ ขึ้นหน่อยไหมเลยเนาะแต่ว่าเชือกใหญ่แดงเนาะ ตาเชือกเล็กดีแต่ว่ามันชับไม่ขาดเลยนะ
แต่ว่านี่สวยเนี่ย
สวยสวย ต้องบอกว่าขึ้นไหมตัวนี้ของพี่กุ้งทุกคนเราจะดูว่าขึ้นไหมนะพี่กุ้งทำเองเลยพี่กุ้งลองดูก่อนไหมว่ามันขึ้นไหม
ถ้า
เออ
นี่ทำให้คุณนี่ตำเปลือพวกแกทำให้ผมละเว้ย
อายคนเลย มันเลย เปียไหม เบิ้ล
อ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวอะไรบางอย่างนะ ไม่เกี่ยวอะไรบางอย่างนะ
บางเอียด
ฮะ
เลี้ยวเอาเปลืออัน
พี่กุ้ง
เลี้ยวผมมันไม่จะขึ้น
ไอเกปรับก่อน เอียงขวาเอ่อเอียงซ้ายนิดนึงพี่กุ้ง
ไม่นิดเลยบางอย่าง
ติดตะนวยดิ
ไม่น่านิดนะ
เฮ้ยใจเย็นบางที เราต้องให้กำลังใจ
มันพัดเลยนะเมื่อกี้
พี่กุ้งหักท้ายออก หักท้ายออก มันคนละเรื่องเห็นไหมเห็นนู้นนู้นเอาเขาเห็นไหม
โอ้นี่เลยโอ้ยอด
นู้นเอาเรานู้น เออ
สุดยอดจริงๆเลยตัวนี้เลยครับ
ขึ้นลมบนเลยตัวนี้ ว่าบังเอียดบอกแล้วสูงรีบๆไว้ไปเลย ให้หมดไปเลย แต่ว่ามันเอียงอยู่นิดนึงแต่เราไม่ต้องแต่งเพราะมันไม่เฉียวกับมัน มันไม่กล้าเฉียวไงเพราะว่ามันเป็นว่าบังเอียดมันเฉียวไม่ได้
เออจริงใช่ใช่ใช่โอ้
มันเสียชื่อนะ
มันเสียชื่อเลย
สวยเจ๋งเอง นั่งเพียบ ดู
สามสามสหายเลย
ดู
สู้ปรับแล้วปรับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาปรับไปกี่บาท พี่กุ้ง อ่าทำไมว่าเขาตกแล้วอ่ะหาลูกพี่ทำไมว่าตกอ่ะ อาตือโอ้โอ้พอโดนลมแข็งมันไม่มันไม่หย่อนนี่เนาะพาตึง
ไอ้ยา มัน สุดยอดเลย
โอ้เวลาไหนลองหยุดให้มันพาอะไรดิ
หยุดไม่ได้เลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ แข็งเหรอล็อกไปเลย กดที่ปุ่มมันล็อก
ปกติปุ่มนี้
ใช่กดที่ปุ่มมันล็อกล็อกอ่านี่
อ๋อ
โอ้พาตึงกันเนาะ โอ้
ตึงเปียเลย
โอ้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 
เลยนู้เลยนู้
โอ้
เลยนู้
แทงโวยทุกคนดู โอ้แล้วเองดังกัน
โอ้
โอ้พร้อมไหมยัง พร้อมนะ บน หายแล้วไหม ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวเรามาแรงกันก่อนมาแรงกันก่อน เราไม่เกี่ยวนะ คนนี้ผูกแขนออก
โอ้เลย
กดเอ้ยผมเพ้อ
โอ้ยไม่ไม่เลยบังเอียดปลูกสายออกนะตัวนี้
อ๋อ พี่กุ้งทำพี่กุ้งทำ
เออพี่กุ้งทำแต่ว่าพี่กุ้งให้ผมหรือว่า
อ่าผม เอาเลยไหม
เกี่ยววะ
ผมไม่เกี่ยว
แล้วไม่ใช่กุ้นพี่น้องแล้วปลูก
ว่าบังเอียดอยู่ที่บ้านยังอยู่ตวงไปเอาว่าบังเอียดดีกว่า
โอ้จริง
เอ้ย เดี๋ยวรอก่อนพี่กุ้งแกแต่งขึ้นพี่กุ้ง พี่กุ้ง ที่ลมแกแล้วกินเลย เออนี่ ไอ้นู้นคนดำเดี๋ยวคนนี้คนสั่ง สั่งให้แก้อยู่ โอ้เราบายโอ้แทงเนาะ
โอ้นู้เล่เล่นู้
ว้าว
นู้
พี่ ขึ้นดีจัดปล่อยท้ายไปเลยลูกพี่เอาไว้ติดลมบนน้อยร้องไปเลย
ไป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 
เราให้ปล่อยสายหมดเดี๋ยวเราให้ขดไอ้ขี้แตกด้วย ไม่มีอะไรครับ
นี่ไม่รู้เล่นอะไรลาวพี่น้องเออเล่แต่นู้ไม่รู้ได้ลาว
อ่ะ อ่ะ ไม่มีอะไรครับ ไม่ขดสบาย
อืม ไม่อยากป้มกดก๊อตอันตัวเดียว
อ๋อ
พี่น้องเออ
พี่กุ้งพี่กุ้ง
บอกเลยว่าผมไม่อยากก๊อตนะ
ลอยลมแล้วเพื่อน ว่าของเขาบนเฉยๆขึ้นแล้วนู้
โอ้
ขึ้นหัวนะของเขานะ
โอ้
พี่กุ้งชอบไหม บน ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ตัดเลยทำไม
พี่กุ้งเอียงซ้าย
ไม่อะไรปรับไม่มาผมถือให้
จริงเหรอปรับเป็นเหรอ
ไม่ไปปรับ ผมถือให้
มาหนึ่ง มาหนึ่งจะไปดู มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูพี่กุ้งดิ สงกรานต์พี่กุ้งเราต้องไปดูดิว่าเป็นยังไง อ่าเราให้พี่กุ้งปรับไปสามข้อหาแล้วก็ยังไม่ผ่านเลยลองไปดูดิ มีอะไรวะ มีปัญหาข้องใจอะไรยังไงทำไมพี่กุ้งถึงยังไม่ผ่าน พี่กุ้ง อ่าเดี๋ยวผมมาดูผลงานก่อนว่ามันติดอยู่ที่ปัญหาอะไรทำไมมันไม่ผ่านพี่กุ้ง มาดูดิ
ต้นถอดเองไหม
ไม่ต้องเอาพี่กุ้งถือโทรศัพท์เงียบทำไม อ๋อมาดูว่าขึ้นไหมนะพี่กุ้งไปดู อย่าไปเลย ครับ อ๋อเออ เดี๋ยวเงียบทำไมไม่ต้องฟัง อยู่เฉยๆไว้
ถอด
อืมท้ายเหตุแล้วเบอร์พี่กุ้ง
เออเห็นอีกนี่เจาะเป็นเต้าไหม
ไม่ได้พี่กุ้งอย่าอย่าทำมันหนาพี่กุ้ง
เดี๋ยวบังเอียดปรับก่อนทุกคน
ดูก่อนปรับ อย่าให้มันได้เฉียวนะพี่กุ้งนะ
มัน เมื่อกี้มันเฉียวไปทางนู้นมา
ปรับได้ไหมนี่ ใช่ใช่เราก็ต้องปรับมาทางนู้นปรับมาเลยเพราะว่ามันเฉียวเยอะเมื่อกี้
ปรับมาเลยเฉียวเยอะ
อ๋อ มันปรับเลยใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวมาดูก่อน
เวทเตรียม หนึ่งล่าง
เอออาการเป็นยังไงไม่รู้ ต่อเองไหม ต่อเองดูทุกคน
พี่เปียม
ว้าวไม่ได้พระเอก อ๋อมามาหลังเลยเขาว่า
มันอ่อนแรงเนาะ
อ่อนๆคนตามอ่อน
อืมพี่กุ้งกัน
คนตามแบบอ่อนเนาะน้องๆเราไปกุ้งอะตะขึ้นอะแปลกเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับบังเอียดนะตัวนี้นะ
บังเอียดบอกสูตร
ไม่เกี่ยวอะไรกับบังเอียดนะตัวนี้ เออใช่กินอ่อนจริงพี่กุ้ง
กินน้ำมัน เออพาพามาหลังให้เยอะๆนะเผื่อขึ้น ถ้าไม่ขึ้นเป็นเหลาไม้ตอนเนี้ย
โอเค เยี่ยม พี่เยี่ยม
อ๋อนั่นนะ
อ่าเรามานี่แล้วเรามานี่แล้ว
ลงมาเลยใช่ไหมเอา
แก้แล้วแก้แล้ว
ขนาดนะปากกับปากกับ
ปากกับเราปากกับเรา
เกเลยเกขึ้นละ ขึ้นขึ้นหยดย่างเลย
บางเห็นว่าจะไม่เหนื่อยแล้วนี่วันนี้ บางเหนื่อยนึกว่าพี่กุ้งเหรอนี่
เหนื่อยนะ บอกผมไปกุ้งเหนื่อยทุกตัว
ไม่เป็นไรเราปรับได้
ผมไปกุ้งเหนื่อยทุกตัวมึง แล้วว่าวก็ทำให้ขึ้นแล้วเคยเล่
เนาะเออใช่ใช่
เออไม่ไม่มีคนด่าเราเลย
ใช่มันต้องขึ้นมั้งไม่ขึ้นมั้ง
มันก็ดึงพักเดียวเดี๋ยวเออ
ใช่
เดี๋ยวปรับเลยเนาะ
รับไปเลย
นี่ว่าไม่ขึ้นทำเป็นไม่
เออ
เดี๋ยวมีคนมาด่าเราไปดิ
รับล่างนี้
ใช่ใช่ โอ้ เบี้ยม ไป อ๋อเนาะ
อ๋อคุณกันโอ้ ว้าวว้าวมันลม ว้าว โอ้
เราปรับเอ็กขึ้นไปเลย
มันมันมันเฉียวเจ้าของว่าวแล้วน้องๆ
มันมีพี่กุ้งไหมอ่ะพี่กุ้ง
มันวีบแล้วนะวะ
เออเห็นมันเฉียวพี่กุ้งเลยอ่ะ โอเคพี่กุ้งรอบนี้ขึ้นเลยพี่กุ้งเตรียมพร้อม
แล้วแล้ว
เตรียมพร้อม
เอกไม่ต้อง เอกเอกไม่ต้องเอาเสียงตอนนี้ถ่วงหัวอย่างเดียว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว
ไม่เกี่ยวเว้ย
บังเอียด ตาเกินบังเอียด บังเอียด เอาว่าวไปกัน เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ให้น้องบ่าวแล้วลงตีไปเลย ให้ให้น้องบ่าวไปเลยตัวนี้
เดี๋ยวมึงอย่าลืมกล้องอยู่นี่
เอากล้องไปกัน
เออลืมลืม
โอ้โห
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ครับ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาตัวนั้นไม่เอาแล้ว
ปันปื้อ
เล็บจักขึ้นเปลือไม่ใช่ขึ้นนี่
โอ้โหขึ้นบนลมเลยนู้
แล้วตัวนี้นิ่งคลิปเลย
ปล่อยสายได้เลย
น่าจะได้น้องบ่าวแล้วตัวนี้
จัดไป จะได้ปะนะ
อะไรนะ
เวท ขึ้นดีไหม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปดูว่าตัวนี้ดีกว่าจริงเป้ง